ครับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนเลย วันนี้มาปั่นข้าวซอยสาวสมจิตทุกคนเลย แล้วเราได้วันนี้ก็ มากระสอยแล้วทุกคน อยู่แล้วเลย พอดีหลายเวรายการทุกคนเลยตื่นมาแล้วก็ ไป พาพนำไปเบิ่งเอากล้องได้ มันหลายเวรายการนะ โอ้ยได้ชอบเลย ได้ชอบละ
ได้
ทอดห้าสิบแล้ว
สวัสดี
เพื่อเสื้อเป่าในปีนี้เลย
ฮะ
ตอนเริ่มจะได้เสื้อเป่านี่
ก็มาเลิกพอดีไร
ฮะ
ก็มาเลิกพอดีได้
บ่เลิกมันยากง่ายแล้วเดี๋ยวนี้ เฮ้ยมีช้อยเลยคนงานหลายคนวะ คนงานหลายทุกคนเลย บอกซอยก็ได้ เอ้าไป พ่ายเคยมันตะเพิ่งได้มาไปให้ได้มันซอย เย้าแล้วเลยสิเนาะ โอ้ทุกคนเดี๋ยวเข้ากับโบเป็นน้อย เข้าไปเข้ามาจับเลย รถ ของปั้นนั่นปั้นของเบ้าผู้ไทยตอนนั้นทุกคนอันนี้นะ แต่เจ้ากันน่าจะเป็นล้านสุดท้ายแล้ว ปิดฤดูกาลแล้วมันนี้ทุกคน คนงานนี่บอลพ้นหุ้มทุกคนเลย สองสี่หกแปด โอ้จะจะฮอตเก้า <laughs> อยู่ทางนี้แผนกเอาเฟิงพูดเลย
ก็ได้ ครับผ่านมาก
เข้าก้อยแล้ว เข้าเขามันก้อยแล้ว เออเฮ้ย เราติดตามกันนะ เด้สอง ห้าคนเลย มาน้องหมู่บ้านทุกคนก็ ให้เคอเคอนี่ก็มาซอย ถูคูก้อนทุกคนเลย
ไปเนาะ
โอ้ยกองเพิ่มเจ้าเจ๊คนนับด้วยนี้ กองกูอยู่มีคนเท่าที่แปดทิศนึง
เรา เราน้อย
เฮ้ย เรื่องนี้นะเหมยนะเนาะ ดาวปีนี้ไม่ได้เพิ่มขึ้นห้างปีแล้วเพิ่มขึ้นห้างยากกว่ามู่ ยากก็เหมยกว่านี่ย่อเข้าอีก
ไปกามาสารจัก
โย่ ยังเอาเข้ากันเลยเออนับก็ไม่รู้จะเป่าแล้วนะ
สุดยอดสุดยอดกาเสียแรงไปนี้
อ๋อทุกคนเลย ได้หลายแล้วทุกคนหนึ่งสองสามสี่เราก็ได้สี่แถวทุกคนเลยแถวที่ห้า เป่านี่เป่านี่ก็ประมาณนี้แล้วทุกคนนะ
สองร้อยสองร้อย
ประมาณ ห้าสิบ
ฮะ
ฮะ
ได้เท่าไหร่ล่ะ
จะแล้วจะได้นับเลยถ้านับบาเดียวมันจึงมีลุ้นได้
เออ
เจ้าของหน้าเวลาถ้านับบาเดียว
ดาวไม่รู้เราเบี้ยกิน
เออ
ปากใส่
นับดูจะนับเนี่ยเขานับได้เป็นนับเลย อ๋อเพื่อนพี่กับพี่ โอ้ก็จะ
ยังแต่ข้าวเจ้ากับข้าวล้นทุกคนเลย ไม่หลายเติมแล้ว
เอาทุกคะแนน
<laughs> สตาร์ทเครื่องรอบสุดท้ายทุกคน ข้าวเจ้าตัวนี้ ข้าวเจ้าข้าวมะลิ
แล้วแล้วเข้าเซแวกปีนี้
อืม ปิดจ็อบได้ไหมนี่ทุกคนเด้ ข้าวเจ้าได้สามป่อปลาย
ตอนนี้ก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วเนาะ
แม่นล่ะ
<laughs>
ไป ไปถ่ายเพลงปะ อืมทุกคนเลย แล้วเราก็กินข้าวกินน้ำทุกคน หลายบอลจะฟูยูเนอร์ได้ คนหลายทุกคนเลย เอาก็ได้ลอยปลาย เลยรีบเลย <laughs> เอามา
เขาลือตีร้านเขาเยอะ
ก็ลือตารางเขาคลั่มนะ
อืม ถูกครับ
มาได้ ไม่ได้บอกอะไรไล่ได้
เงี้ยเลยรถกิน
ตำหูเนาะ
แต่คือ
หมูเด็กบ่โบ้งมันน่ะชู บ่มีเขาเด้อมีโบ้งจะถามมึงนะ
เป็นปะ
มีว่าเบอร์ถามคน คนชาวคนหมายครับ
กินทั้งเงินห้าง
อืมคณะเข้า
เงินห้างได้
เราขึ้นโอ้ตัวตายเดี๋ยว
ถึงว่าแล้วพี่จะเนี่ยบอก
กินข้าวก้นผ้าก้นผ้าดูนี่มั้ย ลงมามันลายกินข้าวก้นผ้าก้นผ้า ก้นผ้ายังขาโอ้อืมกินอะไรครับ ตารางเลยมั้งไหม
คือดีเหรอ
โอ้เขายังไม่ได้ไปโทษนะ
กินน้ำไปเท้าพอดี
ไปบ้านนี้
แล้วเอาเขาบัวคน ไปรุ่นเขาเขาเงี้ยแล้วขันหม้อหม้อปลายเบิด
เขาไหลขานี่ไปนี่ ห้าสิบสี่ ตัวนี้บัดนี้ ตัวนี้นะเขาไหลเบิ่งนะ
เอาลอยปลายทุกคนเลยรวมๆกับประมาณร้อยแปดสิบ
ได้รถจะขั้นเฮ้ย
เจ็ดแปดสิบเนี่ยเป็น ร้อยเจ็ดแปดสิบทุกคนนะ
จะเฝ้าจะเฝ้านะ
ไปเอาเข้าขึ้นรถ แถวๆนี้แถวนั้นมีเฟื่องแล้ว เราได้ยี่สิบปลายเป่าเขาแก้สิบสี่สิบห้าเป่า เอาวะเดี๋ยว จับเพิ่มจะปะ
หมดแล้ว เขาจะให้ปูใช้แต่ไม้อันหมด เดี๋ยวทุกคนนอน
เขาได้ฉาเป่าได้ไหมเฮ้ย งิงงิงจะได้
อึ๊บ แยกสุนัขนี่ แยกสุนัขนี่ ข้าเด้อเลยเออต่างหัวลงจะมี
เฮ้ยครับปูขึ้นตำหลังไร
โล
กระปูแบบนี้นะ ปูปลาหลึง เซอร์สิบสามทอบทุกคนเลย พอรถหลายขั้นงั้นนี่พ่อกัน เดี๋ยวโยกขึ้นรถถอยขยาวก่อน
มีเบิร์ดแล้วก็มีมามีมาใส่อีกเลย พ่อจะเจอบ่พ่อจะเจอบ่ร้อย พ่อจะเจอบ่ร้อยนึง
มาไปสิ อ่าแห้งบักลายเลย
เขาเหงาระบายลงไปแล้ว
บ่ตนใจเฮ้ย เพิ่มขึ้นก่อนบ่ไม่รู้เพิ่มขึ้นบ่
ขอรถเปลี่ยนเงินมาก ไปบ้าน
ร้อยไปว้าเลย
ก็เลิก
ร้อยไปเลย
เด็กระบาย
เอาน้ำเสือร้อยสี่เป่ากับเคิงเลย
ซื้อพวกเขาเขาปั้นเอาเอาแล้วเอาพวก
ไอ้รถแต่จับยักษ์ขึ้นรถปั้นแล้ว เนาะ
เอาเร็วๆเฮ้ย
ตัวละ
เสร็จเรียบร้อย
สิบหก
ไล่สาม หกร้อยสิบสาม
อันนี้นะจ๊ะ
ไปเอามือมันนี้ทุกคนเลย
เอาเข้าลือนะ
มือไทยต่ออยู่บ้าน
ตัวนี้
มือไทยต่อเทาะอยู่เราไป มือทุกคนเลย มือเทาะอยู่เราต่อได้ เดี๋ยวสิมือไทยต่ออยู่บ้านทุกคน โหลูกปุ้งใช่ไหม เห็นไหม
รอดเลย
ไม่เอาเขาก็ให้ สิบนอนเลยไหม
ยังต้องหูตั้มอย่างเดียวนะเลย
เนี่ยเริ่มเริ่มจูก็ต่อขึ้น ต่อฟางอีต่ออันนี้ขึ้นน้องไง ยกขึ้น ยกข้างขึ้นยกขึ้นขึ้น
วาดให้ วาด ตาไปทางข้าง
อืม
นี่ไม่ได้สองมือละ
ขี่เข้าเต้ จมต่ออี จมตัวจมห้องนั้น
เอาที่หนักเลยเนาะ
อย่าเอานักแม่งเราพอดีย่อว่าตอนทั้งอีนะ
แม่นเลย
บัดย่อเพิ่งมาเพิ่งมาพอเอานักบาดนี้ ตอนทั้งอีแต่ว่าพอดีย่อว่า
สุพลมวย
พอดีปั๊บคักอะไรมันหนักเลย
ที่หามือโต้งจนเขาดอจะเขางานชัดเจน ทุกย่อขึ้นไปทึ่งยังยังตันอยู่เลย โอ้ย่อไปย่อไป
พอตอีจูหลังกะสีเลยได้เจอปืนหลังกะสีเอาก้อน ปืนหลังกะสีเอาก้อนแล้วยังเตาะเซอ
ชุบรถมาได้
อ๋อทุกคนเลย อีจูนั่นคือเทคือเรา
ปีซ้ำปีกาปีก้อนเนาะ
โอ้มีซ้ำ
จำบ่
ปีนั้น
หาได้ลืมปีแล้วนี่บ่ปีนี้
จุคือแล้ว
เออ
ปีนั้นจุคือ
ปีปีนี้ ก็ร้อยหกสิบไปแล้วร้อยสี่สิบ
อ่ะทุกคน มาเพิ่นมาซ่านเรียบร้อยทุกคนเลย เอาเข้าหุ่นเล้าแล้วแล้วก็ มา ไปเอารถจักรอยู่หน้าก็มาแล้วทุกคน พอดีพอเพิ่นเอารถจักรมาพอดีเพิ่นจะเอาควายไปเป็นตะหน้าทุกคนเลย ก็เลย เอาไปเอามา มัน เขาเจ้าไปตึกปลายทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้ไปมันแล้ว โซนลงหนองอีกทุกคนบ้านนี้เราก็ลงนะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากเท่านี้ก่อนทุกคนเลย ขอขอบคุณขอบใจผู้ที่เข้ามาติดตามและก็รับชม สบายดี